สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมก็จะเกิดเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์บอลกันแบบจัดเต็มนะ3คู่ชูชื่นในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะ ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย @toon33 นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ @toon33 นะจ๊ะ ก็คือวันเสาร์นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้ง 3 คู่เลย6โมงครึ่งอาร์เซนอลดวลกับบอร์นมัธนะครับอาร์เซนอลชนะ 3 แพ้ 2 บอร์นมัธชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ฟอร์มใกล้เคียงแต่ head to head 5 นัดหลังสุดเจอกันเนี่ยอาร์เซนอลชนะไป 4 เสมอ 1 ไม่แพ้บอร์นมัธมาก่อนเลยนะ ตัวผู้เล่นนะครับอาร์เซนอลวันนี้วิลเลียมซาลิบามาติโนเดกาและไคฮาแวร์ตฟอร์มเข้าฝักด้วยกันทั้งหมดเลย ส่วนบอร์นมัธมาร์กอสเซเนซี่ลิวิสคุกแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเก่งโดมินิกโซลันกี้นะคู่นี้อาร์เซนอลบังคับชนะห่าง 2 ประตูเพื่อเสมอตัวต้องยิง 3 ลูกขึ้นไปแฟนๆถึงจะเฮได้ซึ่งจะดำดูแล้วเยอะเกินไปอาร์เซนอลน่าจะชนะก็จริงแต่ไม่น่ายิงทะลุไปไกลขนาดนั้นเผลอๆออกเบียดเบียดด้วยซ้ำมองทีมเยือนครับบอร์นมัธ ไปต่อกันที่3ทุ่มตรงนะครับเบิร์นลี่ดวลกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเบิร์นลี่ชนะ1เสมอ3แพ้1นิวคาสเซิลชนะ3เสมอ1แพ้1ฟอร์มสวนทางเลย head to head นิวคาสเซิลก็เหนือกว่าชนะ4แพ้เบิร์นลี่เกมเดียวจาก5นัดหลังสุดที่เจอกันตัวผู้เล่นครับเบิร์นลี่วันนี้ดาราโอเชจอชคาเลนและกองหน้าอย่างไลฟอสเตอร์นะส่วนนิวคาสเซิลครับฟาเบนแชร์บรูโน่กิมาไรส์แล้วก็อเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าฟอร์มแรงคู่นี้นิวคาสเซิลบุกไปแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบซึ่งจะทำให้โอกาสที่นิวคาสเซิลจะบุกเก็บ3แต้มมีสูงเลยพวกเขายังได้ลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่เพราะนั้นดูแล้ววันนี้บุกไปเบียดเบียด1ประตูเพียงพอเลยมองทีมเยือนครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ปิดท้ายคู่ดึกนะครับ5ทุ่มครึ่งนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ดวลกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สนะครับซิตี้ชนะ4แพ้1วูฟชนะ1เสมอ1แพ้3ฟอร์มต่างกันชัดเจน head to head ซิตี้ก็เหนือกว่ามากๆเลยนะ5นัดล่าสุดเจอวูฟพวกเขาชนะไป4แพ้เกมเดียวนะตัวผู้เล่นนะครับซิตี้วันนี้ในบ้านมาในวาคันชีเควินเดบรอยแล้วก็เออร์ลิงบราวน์ฮาเลนนั่นเองส่วนวูฟนะครับมีแม็กซ์คิวแมนมาริโอเลอร์มีนาและกองหน้าใช้มาตุสคุนยานั่นเองนะคู่นี้ซิตี้บังคับชนะห่าง3ประตูแฟนถึงจะเฮได้2ประตูยังไม่พอเลยนะหูอื้อไปข้างหนึ่งที่จะทำอยู่แล้ว2ประตูกับชัยชนะซิตี้ก็เป็นมาตรฐานของเขาแหละแต่จะยิงทะลุ3ลูก4ลูกช่วงหลังก็ยากอยู่เหมือนกันวูฟเองก็มีดีอยู่ปอมประมาณเพราะในวันนี้ดูแล้วโอกาสที่วูฟจะบุกแพ้มีแต่ไม่น่าแพ้ขาดมองที่เมียนครับ วูฟ สรุป3ทีมเจ้าของเป้าค่ำคืนวันเสาร์กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะทีมเยือนหมดเลยนะบอร์นมัธนิวคาสเซิลและวูฟฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันได้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring เจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันแบบนี้ไปแล้วสวัสดีครับ